อ่ะมาต่อนะครับเมื่อกี้สัญญาณรบกวนคลื่นหาย ก็กำลังนินทาไอ้คัพเค้กอยู่นะก็คือ เอามาว่ายน้ำอย่างเงี้ยแม่งไม่ขี้นะ พอว่ายเสร็จนะครับ เอาไปใส่กล่องนะครับ ล้างเสร็จตอนสิบเอ็ดโมงเอาไปใส่กล่องตอนบ่ายขึ้นมาดูขี้เต็มกล่องเลยโอ้โหดูต้องมาล้างใหม่สิ กว่าจะล้างพวกมึงได้เนี่ยกูก็เหนื่อยนะเนี่ยดู อันนี้กบไซส์ใหญ่นะสามกล่องยังมีอีกสามกล่องนะฮะ ทุกครั้งที่ล้างเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะก็เสียเวลาทำมาหากินเสียเวลาพักผ่อนไปเยอะ แต่ใจมันรักก็ต้องยอมนะฮะ ยอม เฮ้ย เดี๋ยวจะให้มันแช่ไปตัวเดียวก่อนให้ส่งที่ไปเก็บ แล้วก็เอาเด็กน้อยมาว่ายน้ำมาล้างกล่องไอ้นี่ให้มันอยู่อีกชั่วโมงเลย จนกว่ามันจะขี้อ่ะถ้าไม่ขี้ก็ยอมนะ ถ้าไม่ขี้ก็ยอมก็ ยอมล้างเลยยอมเหนื่อยถือว่าทำเต็มที่แล้วนะชั่วโมงนึงก็เยอะแล้ว อืม ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ มันไม่ลอกเลย สีก็ธรรมดามากเลยซื้อมาตั้งสี่ร้อยกว่าบาท อืม แย่จัง ว่าจะ ถ้ามันลอกออกมา สวยๆจะได้ขายสักพันหนึ่ง ดูดิสีธรรมดามากเลยพ่อทาลูเซนแม่ทาลูเซน ลูกออกมา ก็มีลุ้นนะ แต่ว่ามันลุ้นไม่ออกอะดิดูดิ ไม่เห็นจะทาลูเซนตรงไหนเลยวะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยถ้าขายก็ สักห้าร้อยก็คงขายได้นะถือว่า ไม่ ไม่ขาดทุนอะขายได้ แต่แต่พวกนี้ก็คือตัวธรรมดาราคาถูกๆนะฮะไม่แพง เพราะว่าเพิ่งหัดเริ่มเลี้ยงก็เลยเลี้ยงแบบแบบนี้นะฮะจริงๆมันก็เป็นอาชีพได้นะ นะครับ ก็ถ้ามีเวลามากพอนะครับแต่ผมไม่มีไงผมก็เลี้ยง เลี้ยงไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ถ้าแบบว่าแก่ไปเกษียณหรืออะไรงี้มีเวลามากขึ้น ก็อาจจะทำเป็นอาชีพได้นะฮะ เพราะว่าอายุหกสิบแล้ว ออกจากงานนะฮะใครจะมาหา เลี้ยงเราฮะ แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนกินนะฮะกว่าจะตายเนี่ยนะครับก็ต้อง ศึกษาอะไรไปนะครับทำอะไรได้ก็ ก็ดีกว่าทำไม่เป็นนะฮะอย่างน้อยเพาะกบได้ขายได้ ไปนั่งขายตามตลาดนัดอะไรเงี้ย ก็ยังดี เพราะออนไลน์นี่ลูกค้ามันเอ้คนขายมันเยอะ นะครับกบธรรมดาก็ขายยากนะฮะ กบแพงๆก็ขายได้หน่อยแต่มันก็พอยากต้องลงทุนเพราะมันไม่พันแพงอีก ถ้าตายขึ้นมาก็เจ๊งอีกเนี่ย นะฮะไม่เป็นไร วันนี้ก็ให้ดูกบใหญ่ว่ายน้ำบ้างนะฮะโอเค อืม เดี๋ยวจับมันเดี๋ยวช่วยช่วยมันเรียกว่าลอกคราบอะนะฮะ แบบเนี่ยถูๆเนี่ยมันเนี่ยไอไอไอ ปิกาจูมันชอบนะมันชอบให้แบบว่าลูบลูบหลังมันเนี่ยมันจะนิ่งเลยนะฟินเลยเนี่ยเมื่อผมก็เอามือลูบท้องมันนะดูท้องมัน เนี่ยลูบท้องมันฟินเลยดูมันนิ่งเลยดูดิโอ้โหดูมันฟินมากเลย เป็นตัวเดียวนะที่ที่ฟินแบบนี้ตัวอื่นเนี่ยจับมันยังไงก็ตามมามันดิ้นตลอด นี่ดูดูดูลูบมันนะฮะลูบมันนะลูบหลังนิ่งเลยลูบลูบพุงเนี่ยลูบพุงเนี่ยกาวพุงเนี่ยมันอ้วนมากเลยนะแน่นเลยเนื้อแน่นเลยขาวจั่วเลยพุงมัน เนี่ยรูปหลังกาวพุงกาวพุงเนี่ยดูขามัน นิ่งเลยชอบฟิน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  อ่าโอเคโอเคพอก่อนเดี๋ยวไปดูคัพเค้กนะว่ามันจะฟินอย่างนี้ป่ะนะดูดูค้างเลยค้างเลย <laughs> ฟินค้าง เนี่ยมาดูไอ้นี่ดิคัพเค้ก คัพเค้กมันอ้วนจังวะอุ้ยดูดูดูฟินไหม ไอ้นี่ดูไม่ฟินไม่ฟิน หนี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  ไหนลุงดูท้อง เฮ้ยเริ่มฟินแล้วเว้ย ปกติไม่ฟินปกติโดนมือแล้วหนีสู้มือ ฟินไหมฟินไหม ลูกท้องเนี่ยอ่าโอเค เนี่ยเวลากบไอ ตัวใหญ่นะมันมันก็จะ ชินมือมากขึ้นนะฮะ กบตัวเล็กเนี่ยเดี๋ยวไปดูกบตัวเล็กแต่ไอตัวมาร์ตี้เขียวๆเมื่อกี้ทาลูเซนมัน มันมันไม่ค่อยดื้อมันนิ่ง แต่ไอสามตัวนั้นก็แสบอะ จับไม่จับยากมากเสียเวลาจับมันลงกล่องเนี่ย แต่ลูกท้องเนี่ยเกาพุงเกาพุงเกาพุง กบเล็กเราถ่ายให้ดูไปแล้วนะคลิปเรามีแล้วเดี๋ยววันนี้ก็คงไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวผมก็จะรีบไป รีบล้างให้เสร็จจะได้รีบกินข้าว นะฮะ มีความสุขเหมือนกันนะดูกบมันว่ายน้ำเล่นดูดิ ไอ้นี่ยังฟินไม่หายเลยนิ่งไปเลยไหม ไอ้นี่จับมันนี่บ้าง นี่ดูดินี่นี่ นี่กบเล็กมันจะ alert นะมันจะไม่ค่อยนิ่งนะ เสียดายมัน มันไม่ ไม่สีไม่ลอกแล้วก็ไม่อะไรนะเป็นกบธรรมดาไปเลย หรือว่าโตกว่านี้มันจะลอกหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ อืมไม่เป็นไรก็รักเหมือนเดิมนะฮะ มัน กลายเป็น two-tone ไปแล้วมั้งไม่ใช่ translucent นะ two-tone นะ ไปเล่นน้ำต่อไหมมึง อุ้ยดูดูดูกระโดดกระโดด โอเค Akaram หนึ่งห้าก็บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวมีภาระต่อนะทาล้างกล่องสามกล่อง สวัสดีครับ เออลืมบอกช่วงนี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์เรื่อง เอ่อเดี๋ยวมีคนเข้ามาคอมเมนต์ใน นะครับ YouTube ของผมในคลิปของเจ้าคัพเค้กสมัยก่อนที่มันป่วยเป็นโรคบวมน้ำนะฮะ ก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ในการต่อสู้กับ อาการป่วยของกบนะฮะเห็นไหมกบผมบวมตอนนั้นอาการหนักมากเลย บวมท้องบวมเป่งมันก็จะระเบิดออกมาแล้วก็มีน้ำใต้ผิวหนังมันไม่ขับอะไรเงี้ย ผมก็แช่ แช่ น้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นนะฮะ สามวัน วันละสองครั้งนะเช้าเย็น ก็จนอาการดีขึ้นนะฮะก็เลยเนี่ยตอนนี้ก็ยังแข็งแรงเห็นไหม แข็งแรงถึงทุกวันนี้นะฮะโอเคบ๊ายบายตัวของจริงแล้วบ๊ายบายแล้วสวัสดีครับ